โอ้โห ทีเดียวรวด ได้ทั้งปูทั้งปลา โอ้หมาไล่ครับหมาไล่หมาไล่หมาไล่ เอ้ยเอ้ย นี่เป็นทางขึ้นที่เราจะไป ที่แหล่งน้ำที่เราจะไปยิงปลานะครับ ดูครับ โอ้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับผมไม้อีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาหาปลานะครับด้วยการยิง ฉมวกปลานะครับนี่ และนี่ด้านหลังผมก็คือคนที่จะมาล่าปลาในวันนี้ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลย เฮ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไป โอ้เพิ่งมาถึงยิงได้หนึ่งตัวแล้วนี่อันนี้ครับผลงานของ พี่เสื้อม่วงนะครับนี่ ส่วนไอ้สองคนที่ถอดเสื้อนี่ยังยิงไม่ได้สักตัว โอ้ได้ปลาแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับผลงาน อันนี้คือเราเพิ่งลงน้ำนะครับ นี่
来哦，我来你发来。
โอ้ ได้อีกแล้ว เอาละครับ
เออเจ้าอยู่เยอะฮะ
เอาครับโอ้โห โอ้เห็นปลาแล้ว เอาละครับ เรียกกันแล้ว เห็นปลาแล้วนะครับ คนที่ดักก็ดักไข่อยู่นะครับ โอ้ได้ปลาแล้ว โหดเกิน ตอนนี้ครับก็เริ่มทยอยได้ปลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอ้โห ทีเดียวรวดได้ทั้งปูทั้งปลา
เดี๋ยวยิงเรา
อ่าได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นะครับ คนเก็บปลาเก็บไม่ทัน <laughs> ยิงปลากันอย่างมันเลย
来，
เอาละครับเจอปลาแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับ เอาละครับเล็งแล้วครับ เล็งแล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับเล็งแล้วโอ้ ได้แล้ว โอ้โห เอาครับจังหวะนี้ดำไม่โผล่ครับ ว่ายังไงครับดำไม่โผล่ จะได้หรือไม่ได้ครับ เรามาลุ้นกัน
ดำน้ำไปข้างใต้แล้วครับ จังหวะนี้
จังหวะนี้ครับสี่คนเลยนะครับโอ้ อย่างมัน เอาครับใครจะได้ปลาครับจังหวะนี้ เอาครับโอ้ปัดซ้ายเพื่อหวังผล คนก็ปัดขวาคนก็ปัดซ้ายจังหวะนี้
我这到了。
โอ้โห อย่างมัน คนยิงนี่อย่างมัน อ่าครับจังหวะนี้
เออเลย
จะได้ไหมจะได้ไหมมาดูกัน อีกคนก็ดำลึกเลย
你说我看就得了。
โอ้โห อี ว้าว ได้อีกแล้วได้แล้ว ผลงานแค่แป๊บเดียว ไม่ใช่ของผมนะครับ ดูครับช่วงช่วงหน้าฝนนะครับ ดู ดินทรุดตัวลงมานะครับ โอ้โห กอไผ่ขนาดใหญ่นะครับล้มมาเลย ดูครับ ทับทับสายแม่น้ำแม่นี้ไปเลยนะครับดู นี่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วย ได้ปลาแล้วครับ น่ารัก ที่นู่นได้ปลาแล้ว ใครรู้จักบ้างครับว่าอันนี้คือต้นอะไร อันนี้คือ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับแต่มันคือผักกูดนะครับกินได้นะครับ มันจะขึ้นบริเวณแถวชุ่มน้ำนะครับ นี่ ผลงานผลงานพีทีนะครับนี่เชดเชด โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เราเอาปลาของเราเนี่ย ไปทำอาหารกันเลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ผมด้วย
啊，抢钱耶！没我抢没多半个抢呀。
ตอนนี้ครับทำการก่อไฟครับ ก่อไฟแบบมีควัน มีควันไม่มีไฟ <laughs>
สูงมาไง
มันไงตัดฉีดโดที่หอ
กลางป่ากลางเขา มีแต่เขาไม่มีเราอีเศร้า
ก็มาอยู่
นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาล้างปลานะครับ นี่ ได้ปลาเยอะมากเลยนะครับวันนี้ นี่ ยังเหลืออยู่นะครับ โอ้ ปลาเยอะ เยอะมาก นี่ นี่ครับ นี่คือสีสีหน้าของคนปรุงอาหารนะครับนี่พ่อครัวของเรา
ไปต่างเยอะ
หั่นหอมเข้าไปครับ
ขอเลยว่า หัวแต่ ยอดครับ
อืม
นี่ต้องบอก
รสชาติเป็นไงครับ
แล้วก็เป้ย
อร่อยครับ
ไอ้ตัวจิ้ว
อร่อยครับ
จิ้วยาตัวเก่งแต่ก็ลูกอ่ะ
รอดครับ
ไม่อยากจะพูด
นี่ไม่อยากจะพูด
โอ้ ก็มาเขาเยอะเนาะ
ตายแล้วจ้า
เดี๋ยวไปหลังนอนเดี๋ยวต่อ
นี่ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย